Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอากูขายที่ดินนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ตรงถนนคอนกรีตนะครับผมที่ วิ่งเลี้ยวจากถนนลาดยางครับ ถนนลาดยางจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ วิ่งมาก็คือถนนลาดยางจะเป็นถนนนครนายกเขาทุเรียนนะครับ โดยจะวิ่งผ่าน บ้านเพชรรัตน์รีสอร์ทเข้ามานิดนึงนะครับ ผมก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับผมอ่า ตอนนี้ที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้ครับ จะคือตำบลสาริกาอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ ขนาดที่ดินเนี่ยจะสามไร่หนึ่งงานนะครับผม แล้วก็จะมีที่งอกอีกประมาณหนึ่งงานนะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดโฉนดครุฑแดงนะครับ รูปแปลงที่ดินเนี่ยจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวถนนคอนกรีตหน้าที่ดินนะครับผม จะกว้างห้าเมตรนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าแปลง โดยหน้าแปลงของเราครับผม จะมีอาณาเขตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งตรงข้ามดีกว่า ผมหันหน้าเข้าแปลงให้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็น หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะเป็น จุดนี้ มาถึงจุดนี้นะครับ จะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เพราะว่าด้านท้ายครับ มันจะมีหน้ากว้างที่บานออกด้านด้านท้ายนะครับ ก็คือหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะครับ สิบสาม เมตรนะครับ แล้วก็หน้ากว้างด้านท้ายเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปด เมตรนะครับ ส่วนทางลึกนะครับ ด้านลึกของแปลงที่ดินนะครับ จะอยู่จุดนี้นะครับ วิ่งตรงยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ ผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับ ส่วนทางลึกด้านนี้ครับ ก็จะไป จะเป็นทางลึกแบบแนวโค้งตามคลองไปครับผม เพราะว่าที่ดินเราจะติดคลองด้วยนะครับ ด้านข้าง อ่า อันนี้คือลักษณะแปลงที่ดิน ที่ผมจะนำเสนอนะครับ เดี๋ยวรอรถนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในแปลงที่ดินกัน ที่ดินแปลงนี้นะครับ เราจะได้วิวเขาสวยๆเลยนะครับ เพราะว่า ฝั่งด้านนี้ครับ จะเป็นเขาใหญ่ แล้วก็เราจะได้เห็นวิว ที่นานะครับ โล่งๆ แล้วก็จะเป็นวิวเขาด้าน ด้านหลังนะครับ สวยมากเลย โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในแปลงที่ดินนะครับ จะสังเกตว่าตัวที่ดินอะถมแล้วนะครับ ระดับจะเท่ากับถนนเลย ก็คือจะแทบจะเสมอถนนแล้วก็มีต่ำต่ำกว่านิดนึงนะครับนิดเดียวเองก็คือเรียกว่าเท่ากับถนนก็ได้นะครับผม อ่า แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย สิบห้า เมตรนะครับ การที่ที่ดินแปลงนี้ครับเสมอถนนตัวเสมอถนนคอนกรีต ห้า เมตร ด้านหน้าใช่ไหมหน้าแปลง แต่ว่าทางที่เราวิ่งมาจากถนนลาดยางที่เป็นถนน นครนายกเขาทุเรียนนะครับ ก็คือมันจะเป็นที่ลาดลงมาหน่อย ก็คือเราจะต่ำกว่าตัวถนนลาดยางที่อยู่ตัว เส้นด้านหน้านะครับ โอเค ในส่วนของด้านราคาขายนะครับ เจ้าของขาย ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ ค่าโอนแล้วก็ค่าภาษีเนี่ยคนละครึ่งกับเจ้าของนะครับ คือผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยออกคนละครึ่งนะครับ ส่วนส่วนทางด้านสาธารณูปโภคนะครับ เดี๋ยวผมแพนกลับไปดู ตัวหน้าแปลงนะครับ ก็จะมีตัว ไฟฟ้าและข้างๆก็มีเพื่อนบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือไฟและน้ำเนี่ยผ่านหน้าแปลงแล้วนะครับ สัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ชัดเจนดีนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าเกิดเรามองไปทาง ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นบ้านสวนนะครับ แล้วก็เนี่ยเขาเลี้ยงควายกัน ตรงนี้เลยแล้วเป็นที่นานะครับ เป็นบ้านสวน อ่า แล้วก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นที่นา แล้วก็แถวนี้ก็จะมีรีสอร์ทคาเฟ่ร้านค้าร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างใน เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของอ่าตัวสถานที่ใกล้เคียงอะครับ ก็จะมีใกล้ๆเลยคือบ้านเพชรรัตน์รีสอร์ทนะครับ สามร้อย เมตร เรว่าเดอฟอร่ารีสอร์ทนะครับแอนด์สปา เก้าร้อย เมตรนะครับ ภูตะลึงคาเฟ่อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ แมคโคร หกจุดเก้า กิโลเมตรครับ โลตัสนครนายกที่เป็นตัวเมืองครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลนครนายกเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ ส่วนตัวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะครับ จะห่างจากที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ แปดสิบสาม กิโลเมตรนะครับ อ่า ก็แปลงนี้ผมว่า เป็นอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ จะมีข้อสังเกตอันนึงก็คือตัวหน้าแปลงที่ผมเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ครับ ก็คือหน้ากว้างของเขาอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เมตรนะครับ อ่า แต่ข้อดีของที่ดินแปลงนี้เลยเนี่ย คือที่ดินอ่ะติดถนนคอนกรีตนะครับ ที่ทางเนี้ยที่จะวิ่งไปทางเนี้ยครับ จะวิ่งไปตัวสาริกาได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวิ่งเข้าไปด้านในเนี่ย ก็คือวิ่งเข้าไปเส้นเขาพระวังลีนะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอันนึงคือ จะได้วิวนา แล้วก็วิวเขาที่สวยมากๆนะผมว่าเดี๋ยวลองดูภาพ มุมสูงกันนะครับว่าวิวที่มองไปฝั่งเนี้ยจะเป็นประมาณไหนนะครับเพราะว่า สวยจริงๆนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งเลยของที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นที่ดินที่ติดคลองนะครับ เรียกว่าติดคลองเป็นแนวยาวเลยตั้งแต่หน้าแปลงมานะครับ หน้าแปลงฝั่งนู้น ไล่มายาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวคลองนะครับ นี่ จะเป็นคลองไล่ไปขนาบตัวที่ดินไปเลยนะครับไปอยู่ตรงจุดนู้นตรงจุดนู้นเนี่ยก็จะมีฝายน้ำล้นด้วยนะครับ ก็คือที่ดินแปลงนี้เหมาะกับ การทำเป็นบ้านพักตากอากาศมากๆนะครับหรือว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือเป็นคาเฟ่ก็ได้นะครับ ข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับจะเป็นถนนรองเส้นรองใช่ไหมครับก็จะมีความเป็นส่วนตัว แล้วก็ รถไม่เยอะนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ย ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว ใกล้กับรีสอร์ทร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ แล้วยังใกล้ตัวเมืองด้วย ถือว่า เป็นแปลงที่สวยแปลงหนึ่งเลยครับอันนี้คือ วิวนากับเขาด้านข้างนะครับอันนี้คือด้านข้างแปลงก็จะมีวิวนากับเขาเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูตัวฝายน้ำล้นตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จะเป็นฝายน้ำล้นลงไป เป็นระดับน้ำตรงนู้นจะเป็นระดับที่ต่ำกว่านะครับจะเป็นฝายน้ำล้นลงไปฝั่งนู้น อ่าด้านหลังเราก็จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะครับเป็นที่นาด้วย โอเคครับ สำหรับข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าลูกค้าคนไหนต้องการเยี่ยมชมแปลงที่ดินเนี่ยหรือว่าสนใจยังไงเนี่ยสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่องอากูขายที่ดินนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ดินแปลงสวยๆที่ผมจะนำมาให้ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ที่ผม บอกไว้ว่าที่ดินเนี้ย วิวสวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันต่อนะครับว่าภาพมุมสูงของที่ดินแปลงนี้เป็นลักษณะแบบไหนยังไงบ้างนะครับโอเค ไปกันแล้วครับลากันด้วย วิวเขาหน้าแปลงครับบ๊ายบาย ควรกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ